หลวงตาอย่างเมื่อวานนะคะพอที่ฟังหลวงตา หลายๆอย่างที่หลวงตาสอนเนี่ยหลวงตาจะสอนในเรื่องของการดำเนินชีวิต ให้อยู่กับคลื่นบุญ เสร็จแล้วคราวนี้เนี่ยหลวงตามันก็จะมีอยู่บางอันนะคะที่หลวงตาบอกอย่าไปว่าใครเพราะถ้าเขาคิดได้เขาจะไม่ทำแสดงว่าที่เขาทำเนี่ยคือเขาคิดไม่ได้
ถูก
การไม่ว่าใคร การที่เราไม่ไปพูดอะไรแย่ๆเนี่ยข้อดีของมันคืออะไรคะหลวงตา
คือห่างจากการเจ็บป่วย เราจะสังเกตเวลาคนทำไม่ดี
ค่ะ
ทางกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมก็ตามนะ เขาจะเป็นโรค
อืม
พวกมะเร็งเบาหวานหัวใจความดันพวกเนี้ย
ค่ะ
มาจากคลื่นพวกนี้หมดอะ เพราะการควบคุม ระบบไม่ดี
ค่ะ
เอาคลื่นที่ไม่ดีเข้ามา เพราะจิตเราเป็นตัวนำมาไง
ค่ะ
ใช่ไหม
พอฟังอย่างนี้
คิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดี
ทำไม่ดีความไม่ดีก็มาที่เรา
มันก็อายุสั้นอยู่แล้วไง
ค่ะ อ้าวหลวงตาคะอย่างเงี้ยเวลาคนเราคุยกัน เมาส์ข่าวที่กำลังเป็นประเด็นนินทาดารา
ยังไงก็ เผือกอยู่แล้วฮะ
อ๋อ
นักปฏิบัติเขาไม่ดู
ค่ะ
เขาจะไม่ดูเขาจะดูเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ
อ๋อ
พุทธศาสนา
ค่ะ
เพราะในนี่มันมี
ค่ะ
การสร้างบารมีอะไรพวกนี้มันอยู่ ในโทรศัพท์เนี่ย
ค่ะ โหพอฟังหลวงตาเนี้ยยามหนูกินเผือกเนี่ยหนูก็จะสนใจใส่ใจแต่เรื่องชาวบ้านแต่ถ้าหนูเลือกที่จะกินมัน มันจะเมามันอยู่กับการสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญ
เรานะ จะต้องรีบไปขายบ้านแล้วล่ะ
ค่ะ
แล้วไปซื้อที่แล้วก็ปลูกผักปลูกหญ้าไว้
โอ้
อ้าว โลกนี้มันพร้อมที่จะเปลี่ยนนะ
ค่ะ
โลกนี้ตอนนี้พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงได้
ค่ะ
ไม่สังเกตว่า คนมันจะ ร้อน คนจะมันจะด่ากันทุกวัน
ร้อนรน
มันจะไม่ถูกกัน
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยคือยุคนี้ยุคกำลังจะเปลี่ยนเนี่ย เป็นลักษณะเนี้ย เพราะฉะนั้นต้อง ระวัง
ค่ะ
การบริหารธาตุขันธ์ คือการกินการนอน การพูดอะไรพวกนี้
อาหารอารมณ์อากาศ
ใช่ ถูก
โหสาธุเลยค่ะ
ทำให้เป็นโรคได้
ค่ะ
เพราะ อากาศเนี่ย มันมาจากทั่วโลก
ค่ะ
มันมาโดยลม
ค่ะ
ถ้าเกิดเขามีปัญหา สงครามเนี่ย มันต้องระวังแล้วมันต้องห้อยพระ
อืม
หลวงพ่อท่านบอกให้ห้อยพระไว้
ค่ะ
เพราะพระเนี่ยท่านมีรัศมีอยู่ หรือไม่ก็นึกถึงพระ เพราะนั้นถึงพระหรือจับพระเนี่ย สายใยของพระกับจิตเรามันอยู่ด้วยกัน คลื่นอื่นมันจะมาเข้าไม่ได้ ได้พระเนี่ย มันจะเข้าใจในธรรมะ เพราะที่พระเนี่ย มันมีโลกและธรรมที่ท่านบันทึกไว้ในโลก มันเป็นสื่อ
ค่ะ
สายใยของโลกธรรม เป็นสื่อหลวงปู่กับจักรพรรดิเนี่ย ใช่ไหมถ้าเรากำบ่อยๆเนี่ย เรื่องราวในชีวิตของเราเนี่ย เราสามารถจะ พิจารณาออกนะ เพราะบางเรื่องเนี่ย เราคิดหัวแตกนะเราคิดไม่ออก เพราะเราไม่เคยบันทึกไว้ไง
คือฟังหลวงตาตรงนี้ใช่ไหมคะมันเหมือนกับที่หลวงตาพูดเมื่อคืนเลยอะค่ะที่หลวงตาสอนว่า เวลาเราอยู่กับคลื่นที่ดีอะเราจะรู้ทั้งคลื่นดีและไม่ดี
ถูกต้อง
ค่ะ เหมือนอย่างเวลาเราอารมณ์เสียค่ะหูก็ดับ แบบหูมันดับไปหมดเลยแล้วแบบมันรู้สึกอาการหน้ามืดพร้อมบวกพร้อมตะลุยพร้อมชนอย่างเงี้ยค่ะอันนั้นนะคือเรามีอาการธาตุไฟเข้าแทรกและอยู่ในคลื่นที่ไม่ดี
ประมาณนั้นนะ ร่างกายปกติไหม
ไม่ปกติ
ถ้าทำบ่อยๆเนี่ย มันก็คือแรง รับโลกดึงโลกเข้ามา
ค่ะ
เป็นโรคซึมเศร้านะโรคซึมเศร้า สารพัดโรคนะเข้าใจไหม
ค่ะ เอาจริงๆเวลาเราโมโหเวลาเราโกรธเวลาเราไม่พอใจหัวใจมันจะเต้นเร็วความดันมันจะขึ้นทันทีอันนี้คือสิ่งที่สัมผัสได้ตั้งแต่ตอนแรก
ถูก ถูก ถ้ามันทำบ่อยๆล่ะ
ๆความดันก็สูงตลอดเวลา
อันตราย ถูก
ระบบสูบฉีดเลือดก็ไม่ดี
ถูก
หัวใจก็พังพินาศ
ถูก
โอ้ หลวงตาถึงบอก
ทีนี้ธาตุมันก็ต้องบีบ
ธาตุบีบ
ให้ออก พอ ระบบนิเวศในร่างกายมันรวนแล้วไง
ค่ะ
ท่านจึงให้อยู่กับพระไง
ค่ะ เมื่อคืนหลวงตาก็พูดคำนี้นะคะว่าให้พระเป็นที่พึ่งให้ไตรสรณะเป็นที่พึ่ง
ใช่
อย่ามัวแต่เอาจิตเนี่ยวิ่งไปหาสิ่งที่ทำให้ริดรอนความสงบของใจ
เพราะในยุคนี้พระส่วนใหญ่ไปเรีย
ค่ะ
นมาสัก ตอนที่ หลวงตาอายุยังเด็กๆอยู่นั่นแหละ
ค่ะ
เริ่มมีการเรียนมหาแล้วไง เรียนพวกนี้สมัยก่อนมันไม่มี
ค่ะ
ได้ผลไหมไม่ได้ผล เพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนนะ เปลี่ยนมา สวดมนต์ภาวนาแล้ว
ก็คือการลงมือปฏิบัติ
เหมือนโบราณนะฮะ
แต่สำหรับหนูนะคะหนูก็มองว่าเรื่องของการเรียนรู้มันไม่ได้เป็นปัญหาหรอกแต่สิ่งที่มันเป็นปัญหาคือไม่ได้เอาความรู้มาลงมือปฏิบัติทำให้ตัวเองเนี่ยเหมือนที่หลวงตาพูดคำว่ามันต้องเจริญ ทุกอย่างเจริญแล้วเสื่อมอย่างใจเราเนี่ยถ้าเราไม่บำรุงให้มันเจริญมันเสื่อมโทรมลงก็จะมีหัวใจที่ทรุดโทรมในการไปดำเนินชีวิตอะค่ะ เจริญจิตเจริญใจเจริญธรรม
ที่ท่านให้สวดมนต์ประจำเนี่ยพระเนี่ยอย่างเข้าวิเวกมานะ ท่านให้ฝึกเข้าถึงพรหมไง
ค่ะ
ให้มันเคยชินกับอารมณ์เบา
เคยชิน
อารมณ์เบาคืออารมณ์ไม่รำคาญนะ
ค่ะ
มันจะเหนือเหตุเหนือผล อารมณ์พวกเนี้ย แล้วมันจะสร้างบารมี คือท่านบอก เองจะเกิดหรือไม่เกิดเนี่ยเองต้องผ่านพรหมท่านบอก เพราะพรหมเนี่ยเป็นชั้นที่ไม่มีเพศ งั้นวัดถ้ำเมืองนาจึงว่า พุทธพรหมปัญโยไง
ค่ะ
นั่นแหละ แต่มันทำยากหน่อยฮะ ทำไมเราต้อง ให้คนที่มาฝึกเนี่ย ไม่ให้ทำอะไร ให้กินนอนและสวดมนต์ ซึ่งสวดมนต์เนี่ยมันทำยาก ยากกว่าการทานยากกว่าการสร้างพวกนี้ ยากมาก เพราะสร้างเนี่ย
เพราะว่า
มันสร้างง่าย
อย่างสมมติว่าสร้างเนี่ยถ้าเรานึกภาพนะคะสร้างบ้านสร้างพระสร้างตึกคือสร้างวัตถุสร้างสิ่งที่เป็นรูป
ถูก มันอยู่ไม่นาน
แต่การสวดมนต์เนี่ยคือการหล่อหลอมและสร้างหัวใจดวงใหม่ที่เคยชินกับคลื่นพุทธมนต์
มันอยู่นาน มันไปหลายภพชาติ
ค่ะ
หลายภพชาตินะ
ค่ะ
เพราะนั้นถ้าเมืองหน้าเนี่ย หรือสาขาทั่วไปเนี่ย เป็นสถานที่ฝึก สถานที่อบรม สถานที่คนไปฝึก ไปเรียนรู้เรื่องพุทธศาสนา
ค่ะ
ในอนาคตก็จะเกิดพระเจ้าปัจเจก หรือพระอรหันต์ ประมาณไม่ได้ เพราะเขาไปหยุดไง
ค่ะไปหยุดกรรมใหม่
ไม่ใช่ ไปหยุดปัจจุบันกรรม
หยุดปัจจุบันกรรม
ใช่
เพื่อที่จะ
เอาปัจจุบันไปอนาคตก็คือการสวดมนต์
ค่ะ ก็คือบันทึกกุศลกรรมเอาปัจจุบันไปอนาคต
ถูก ถูก
เพื่อที่จะหล่อหลอมตัวเองจะไปนิพพานก็ได้ไปปัจเจกก็ได้ไปอรหันต์ก็ได้
ถูก กำหนดทิศทางในการเวียนว่ายตายเกิด
ค่ะ คราวนี้ตัดภาพกลับมาที่ชาวโลกนะคะฆราวาสทางบ้านเนี่ยกลางคืนก็สวดมนต์กลางวันด่ากราด
มันก็ได้ทั้งดีและไม่ดี
เพราะว่าต้องทำงานมันต้องเจอลูกน้องเจอเจ้านายเจอ คู่ชีวิตเจอสิ่งแวดล้อมอะ
หลวงพ่อท่านสอนหลวงตาว่าที่ไหนมันมีปัญหา ที่ไหนมัน ไม่ค่อยจะดีเองอย่าเข้าไปท่านบอก
ค่ะ
ให้หนี ที่ทำงานเหมือนกัน ถ้าหัวหน้าหรืออะไรเนี่ย มันก็ต้องหนี หลวงตาก็เลยหนีตลอด
ลา หลวงตาเลยลาออกเหรอคะ
ตั้งแต่เริ่มฝึก หนีไง
ค่ะ โอ้แต่อันนี้หลวงตาใจเด็ดไงแต่ว่าในยุคนี้สมัยเนี้ย
อ้าว ท่านบอกว่าโลกนี้มันไม่ใช่แคบๆเนี่ย
ค่ะ
เองขยันเองทำงานที่ไหนก็ได้มนุษย์มันต้องการอะไร อาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่ม แล้วก็ตายทุกคนไม่มีเหลือ ไม่ใครอยู่ได้ในโลกนี้ อยู่ไม่ได้
เท่ากับว่า
ทีนี้ตายแล้วไปไหน
ก็
มันต้องทำความเชื่อให้ได้ไง ว่าไอ้การเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยมันเป็นยังไงไอ้นรกสวรรค์มันเป็นยังไง
ค่ะ อย่างนี้มันก็ต้องกลับมาที่จุดเริ่มต้นของความเชื่อในตัวเราก่อนว่าเราเชื่อว่าชีวิตของเราเนี่ยยังต้องบุกตะลุยในทางโลกหรือเชื่อในเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิดเพราะมันจะกำหนด
มันต้องมีฐาน
มันต้องมีฐาน
มันต้องมีฐานถึงจะเชื่อ หรือมีความเชื่ออยู่แล้วเนี่ย มันก็ไม่คิดตามอดีตนะ มันไปอนาคตแล้ว
ค่ะ
เพราะอดีตมันคืออดีต มันไม่มีทางแก้ไขได้
มันต้องมีฐานสำหรับคนที่ไม่มีฐานเนี่ยก็คือมาที่วัดถ้ำเมืองนะและสาขาไม่ว่าจะแพร่เชียงดาวหรือที่ต่างๆคือที่ฝึกฐานเลยไหมคะ
ถ้าเขาไม่ฝึกเขาก็ได้ไม่ได้หรอก แต่เขาได้ ความสบาย
ค่ะ
เพราะที่นั่นเราบริการ
ทุกระดับ
เผาให้ฟรีด้วย
ไปถึงขั้นตายเลยใช่ไหมเจ้าค่ะ
เหมือน อาทิตย์ที่แล้ว เราบริการ
ค่ะ
ทุกสาขา ไม่ทำอะไรเลย
ค่ะ
แต่อาหารมันก็พอดีแหละ จับฉ่ายไข่พะโล้ไม่มีอะไร
ค่ะ ทุกที่เนี่ยเหมือนกับหลวงตาจะเน้น หนูฟังมาช่วงหลายๆวันนี้ค่ะหลวงตาจะเน้นมากเลยว่าเวลามันเหลือไม่เยอะแล้วให้รีบทำ
ถูก
เพราะมันจะต้องเกิดทำตายเกิดทำตาย
ถูกถ้าคนปรารถนาเป็นใหญ่อะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าคนปรารถนาไม่เกิดก็ไม่ต้องทำอะไร
ค่ะ
ไม่ต้องทำอะไรเลยอยู่บ้านนั่นแหละ สวดมนต์ภาวนาไป ควบคุมจิตให้มันอยู่ใน คลื่นของพรหมอ่ะ เพราะ จะเกิดแล้วไม่เกิดมันต้องผ่าน
ค่ะ
พรหมนะฮะ พอชั้นพรหมไม่ชั้นไม่มีเพศ เพราะเลยเหนือพรหมขึ้นไปคือดินแดนที่ไม่เกิดแล้วฮะ
ค่ะ คราวนี้พอหลวงตาพูดเนี้ยมันต้องผ่านพรหมการจะไปชั้นพรหมเนี่ย ต้องฝึกขนาดไหนฝึกยังไงสวดแค่ไหนเจ้าคะ
มันก็ส่งอารมณ์ มันก็อยู่ตาม ธรรมชาติเนี่ยนะ ก็ยืนเดินนั่งนอนกินข้าวอาบน้ำก่อนนอนตื่นนอนเนี่ยไม่ใช่จะฝึกกรรมฐานที่จะมานั่งอย่างนี้ไม่ใช่ สมัยตาฝึกเนี่ยฝึกตั้งแต่เริ่ม สะดุ้งตื่นก็ฝึกแล้วฮะ สะดุ้งตื่นก็ พุทธังสรณังคัจฉามิละ สักพักก็ ลุกขึ้นมานั่งคุกเข่ามองภาพหลวงปู่ ถวายชีวิตท่านก็กราบละ
ค่ะ
แล้วก็อธิษฐานนะ อธิษฐานไปเรื่อยๆพิสูจน์ตัวเองไปเรื่อยๆแล้ว ทำมาตั้งแต่อายุ29ถึง80
สิ่งที่หลวงตาทำเนี่ย คือถ้าแอบสังเกตนะคะไม่มีวินาทีไหนเลยที่หลวงตาห่างจากพระหรือห่างจากการบันทึกบุญ
หลวงตาคุยกับใครกันอยู่กับพระอยู่ อยู่กับพระอยู่กับหลวงปู่อยู่ เพราะไม่แน่ว่ากรรมเราเนี่ยในอดีตเนี่ย ท่านบอกว่ากรรมเองในอดีตเนี่ย ตอนเจอท่านใหม่ๆท่านบอกเองปาณาติบาตเยอะ
ค่ะ
ถ้าเองห่างจากพระเมื่อไหร่นะ เองเจอเจ้ากรรมนายเวรมันจะกระทืบเองแน่นอนเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเองจะไปทางโลกนะ อย่าไปนาน ให้กลับมาหาที่ข้า หรือมาอยู่ที่พระ เพราะสมัยก่อนเนี่ยถ้าจะให้พระองค์หนึ่ง แล้วก็ให้แผ่นพับอันหนึ่ง ทางปฏิบัตินะ
ฟังหลวงตาแล้วเกิดแรงบันดาลใจที่จะไปพรหมแล้วก็พอฟังแล้วอ่ะมันเหมือนอย่างแรกที่หลวงตาทำอ่ะหลวงตาพูดว่าตื่นมาหลวงตาก็พุทธังสรณังคัจฉามิ คุยกับคนหลวงตาก็นึกถึงพระจะทำอะไรหลวงตาก็สวดมนต์ในใจ
นั่น ถูกฮะ
แสดงว่าคนที่จะได้ไปพรหมคือคนที่หมั่นบันทึกบุญ
ไม่รับคลื่น
ไม่รับคลื่นแย่
โดยเฉพาะได้คลื่นไม่ดีไม่รับ รู้ แต่ไม่ต่อ
สมมุติตอนทำงาน
ไม่มีใครไม่รู้เรื่องอะไรหรอก แต่คุณจะต่อเรื่องอะไรกันเอง
ค่ะ มีคนมานินทาเราก็รู้
ก็ไปต่อ
ก็ให้เขาว่าไปแต่เราเอาใจไปอยู่กับพระ
ไม่ต่อ
ค่ะ
ไม่เคยต่อ เรื่องเมื่อวานมีเรื่อง ที่เข้ามาคุยกันมันยังไม่ต่อเลย
ค่ะ
ไปยังไม่พูดเลย
เพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยชีวิตของเราทุกคนในโลกใบนี้ มันจะเจอเรื่องราวที่คนเนี่ยมาคุยกับเราเพื่อให้เราต่อยอดทั้งดีและไม่ดีเยอะแยะมากมาย
ไม่ มันไปต่อ มันเป็นเรื่องของคนอื่น
ค่ะ จริงๆหลวงตาจะพูดว่าเรื่องใดที่ต่อแล้วไม่ใช่เรื่องของบุญหลวงตาไม่ต่อเด็ดขาด
ไม่ฮะ ก็จะตัดไปเลย
ค่ะ
เพราะมันมีประโยชน์นะ
คนที่จะตัด
มันสั้น ท่านไม่ให้คิดสั้นท่านให้คิดยาวๆเพราะว่าเองปรารถนาใหญ่เองต้องคิดใหญ่ไม่ใช่คิดเล็ก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คิดเล็กไม่ได้ท่านบอก คิดจุ๋มจุ๋มจิ้มจิ้มไม่ได้ก็ตัดก็ตัดไปเลยท่านบอก
จริงๆก็ง่ายๆเลยก็คือเหมือนแบบไม่สน no สน no care ในภาษาชาวโลกคือแบบอะไรที่มันจะรกใจไม่ให้ราคา
ใช่ ถ้ามึงง่ายถ้ามีเรื่องหลวงตากษัตริย์หนีไปสักทีเลยเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ได้เอาอะไรไปด้วย ถ้ามีเรื่องนะ ต้องมีสาขาถึงเจอ
โอ้มีที่ให้ไปบันทึกบุญอีกเยอะแยะมากมาย
เยอะเลยฮะ
ค่ะโอ้
ก็หนี
พอฟังหลวงตามาถึงตรงนี้หนูว่า
ก็เจ้าวาดองค์ใหม่ดูแลแทน
ค่ะ
ก็ไม่สนใจแล้วไง
ค่ะ ตุ๊ตุ๊ยิ้มกันใหญ่เลยค่ะ
ใครจะเลือกเอาก็เลือกจะไปไหนก็
คือพอฟังอย่างเงี้ยแบบอ่ะถึงตรงนี้ปุ๊บหลวงตาก็จะไปนั่นหมายความว่าหลวงตาแม้กระทั่งหลวงตาเองที่เป็นเจ้าของที่ดูแลหลายสาขาเนี่ยขนาดมีชีวิตอยู่อย่างเงี้ยหลวงตาก็ยังเลือกเลยว่าอะไรที่เป็นประโยชน์แล้วจะต่อเส้นสายใยบุญได้หลวงตาจะทำ
ทำอยู่
แต่ถ้าอยู่ตรงไหนแล้วมันจะรกใจไม่สนุกไม่สะดวกไม่สบายหลวงตาไปทันที
ไม่ ทำ พอไปแล้วเราก็จะได้ยินเสียง
ค่ะ หลวงตา
ได้ยิน
แสดงว่าทุกวันนี้มีคนมาฟ้องหลวงตาเยอะสิคะ
เยอะแยะ
แล้วหลวงตาทำยังไงอะคะ หลวง
ฟังแล้วก็เฉยๆ
เพราะมันไม่ใช่เรื่องหลวงตา
บอกอย่างเดียวว่าไปสวดมนต์แค่นั้นนะถ้ามันจะสวดไม่สวดเรื่องของมัน เพราะไอ้การสวดมนต์เนี่ยเป็นตัวแก้ปัญหาชีวิตทั้งหมดนะ
โอ้
ในอดีตไปอนาคต
คือพอฟังคำสอนนี้ของหลวงตานะทุกคนโอ๊ยเอะอะก็สวดมนต์แต่ถ้าพิจารณาตามนะคะหลวงตาบอกให้ไปสวดมนต์ถ้าเขาสวดมนต์เนี่ยหนูว่ามันจะไม่มีเรื่องเล่าอะไรที่มันแสลงหูเข้ามาได้เลยใช่ไหมคะ
ไม่มี
แสดงว่า
มีอยู่ แต่ไม่รับ
โห มันไม่ง่ายแต่มันก็ไม่ยาก
ถ้าทำบ่อยๆมันก็ได้อยู่
ค่ะ
ถ้าเราไม่ทำก็ไม่ได้
สุดท้ายแล้วก็มาที่คำสอนของหลวงตาที่หลวงตาบอกว่าที่มันยังไม่ทำเพราะว่าเราไม่ชิน
ถูก
นะคะ ก็ต้องเลือกเอาว่าจะชินในแบบไหน
ห้ามหยุดท่านบอกห้ามหยุด
ค่ะ
ถ้าไม่รู้อะไรในเรื่องอย่าหยุด
อย่าหยุด ค่ะ
ห้ามหยุด ให้ทำตลอดชีวิตแหละ
ค่ะ ค่ะ
ทิ้งให้หมดท่านบอก
ทิ้งทุกสิ่งที่ทำให้ทุกข์
ถูก
นะคะเพราะหลวงตาเคยบอกว่าจะทำงานจะมีชีวิตคู่มีลูกมีเต้ามีแฟนถ้าอยู่แล้วทุกข์
ทิ้งมาแล้วฮะ
หลวงตาทิ้งบุคคลแต่การสวดมนต์ของหลวงตาอาจจะสอนให้ทุกคนเนี่ยอยู่กับคนที่ไม่น่ารัก
โอ้ไม่ทิ้งฮะ
ค่ะ
สวดมนต์ไม่เคยทิ้งฮะไปไหนก็สวด ไปไหนก็แผ่
แสดงว่าการสวดมนต์ทำให้เราอยู่กับใครก็ได้
ได้ฮะ
ถูกไหมคะ อย่างสมมุติว่าหนูมีแฟนแล้วหนูทะเลาะกับแฟนพอทะเลาะปุ๊บหนูมาสวดมนต์เนี่ยใจมันไม่ได้สนใจแล้วว่าเมื่อกี้ทะเลาะอะไรกันมัวแต่อยู่กับหลวงปู่หลวงตาเพราะฉะนั้นคนที่สวดมนต์อยู่ที่ไหนก็ได้อยู่กับใครก็ได้
เปลี่ยนขึ้นได้ไวถ้าคนสวดอะ
ค่ะ
ถ้าคนชำนาญนะ
ค่ะ
สวดบ่อยๆมันจะชำนาญ คือเราสวดมนต์นะ เวลาสวดทุกครั้งนะมันจะมีสายใยกับพุทธมนต์
ค่ะ
ท่านบอกพุทธมนต์นะจะเป็นบทไหนก็ตามที่เองสวดนะ
ค่ะ
ความหมายของพุทธมนต์คือความรู้สึกที่เองเข้าไปที่พวกนั้น ไม่ใช่คำแปล
ค่ะ
ท่านบอกมันเป็นความรู้สึก
เมื่อไหร่ที่เราเอาใจไปอยู่กับพุทธมนต์พุทธมนต์ก็จะมาอยู่ในใจ
ถูก
แล้วพอล็อกเป้ากันปุ๊บเนี่ยเท่ากับว่าในหัวใจก็จะมีแต่พุทธธรรมสังฆะ
ใช่
ปูเชมิ
ถูก
อย่างที่หลวงปู่ก็ทำหลวงตาก็ทำเพราะก่อนหน้านี้หลวงตาภาวนาไตรสรณะ
ใช่
ค่ะ
อยากมีฤทธิ์เฉยๆหรอก ก็เลยมาสวดที่ถ้ำจักรพรรดินะ
ค่ะ
แต่ก็มีจริง เนี่ยอย่างเงี้ยพระเนี่ย ถ้าตั้งใจจริงๆ4-5 ปีก็เป็นนะ
ท่านจะเหาะได้เลยเหรอคะหลวงตา
ไม่ถึงกับเหาะจะรู้ มันเหาะไม่ได้หรอกแต่มันรู้ฮะ
ค่ะ ฤทธิ์ในที่เนี้ยมันไม่ได้แปลว่า
นึกอะไรก็ได้ไง
อ๋อเพราะบางคนเนี่ยมีความรู้สึกว่ามีฤทธิ์ต้องหายตัวว้าไปตรงนั้นตรงนี้ได้
อันนั้นมันนั่นอิทธิฤทธิ์
อันนั้นอิทธิฤทธิ์
ใช่
แต่การมีฤทธิ์นี่หมายถึงว่าพรุ่งนี้อยากกินโอมากาเสะจังเลย
ก็ได้กินนะ
พรุ่งนี้อยากกินน้ำมะนาวจังเลยมีคนคั้นมาให้
ใช่นี่คือฤทธิ์ทางใจ
ฤทธิ์ทางใจ โอ้หนูเชื่อว่าหลายๆคนที่บวชอยู่ที่วัดถ้ำเมืองนะนะคะ
เนี่ยเขาจะเริ่มมีแล้วเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าเขาคิดอะไรมันจะเป็นอย่างนั้นนะ
โอ้ คน
ไม่ได้ยังไงอ่ะ
ค่ะ
ตี 3:30คุด ลุกขึ้นมาสวดอ่ะ
โอ้
ใครทำได้นะ ทำมากี่ปีแล้ว เห็นไหม
โอ้ อันนี้คือตัววิริยะ
ไม่ได้ให้มันรู้ไปสิ
ใช่ไหมคะ
เพราะนั้นเขาก็ต้องถูกหวยทุกงวด
ค่ะ เขาบอกว่าถูกทุกวันเลยค่ะ
ถูกทุกวัน
ค่ะหลวงตาคะ
ทุกวันนี้ ประเทศต่างประเทศเลย
น่าจะเจ้าค่ะเพราะว่าหนูเป็นคนหนึ่งที่สวดทุกวันแต่ไม่เคยถูกหวยเลยค่ะ
หลวงตาก็ยังอธิบายทุกครั้งนะ ถ้าอยากพิสูจน์ในพุทธศาสนา
ค่ะ คือแบบ
ไม่มีใครหลอกได้หรอกครับ
เพราะมันจะมีตัวรู้ที่หลวงตาเคยบอก
ถูกต้องมันอยู่ที่พระเนี่ย
สาธุ ค่ะ
ที่พระ
หลวงตาคะเพราะว่าหลายๆคนนะคะที่มาสวดมนต์เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ถูกหวยเพราะว่าเขาไม่ได้ซื้ออย่างเงี้ย
เพราะเขาไม่ซื้อมันจะไปถูกได้ยังไง
ก็นั่นน่ะสิเจ้าค่ะ
อ้าว ไม่ซื้อไปถูกได้ยังไงมันก็ถูกแล้ว
จำเป็น หลวงตา บทพิสูจน์คือต้องถูกหวยเท่านั้นเหรอคะ
ไม่ใช่
อ๋อ
บทที่พิสูจน์ได้ก็คือคิดอะไรเป็นอย่างนั้นไหม
กับเรื่องราวในชีวิตอย่างสมมุติว่าทางเนี้ยเขาถนัดชอบซื้อหวยเขาก็มักจะถูกหวย
ถูก ประมาณนั่นแหละ เขาอาจจะ
สำหรับใครที่
อธิษฐานหลายอย่างก็ได้แต่เขาไม่บอกกันเอง
โอ
ใค้รเขาจะไปบอกล่ะ
อันเนี้ยก็คือเขาเรียกว่าเขามีสัจจะถูกไหมคะเพราะว่าเขาทำย้ำๆซ้ำๆทุกๆวันจนมีกำลัง
ใช่
มีฤทธิ์ หลวงตา
มันทำยากนะตี 3แล้วก็มาสวดมนต์นะ
ค่ะ
แล้วทำประจำอ่ะ ไม่ใช่ง่ายๆนะ
แต่ก็มีหลายๆคนทำนะคะอย่างสมมติว่ามีพี่ยักษ์ยิ้มมีพี่สอนสวดมนต์ตี 3ก็ตื่น
มีเยอะ
มีหลายคนค่ะเขาก็จะทำแบบสม่ำเสมอซ้ำๆอ๋ออันเนี้ยก็คือสิ่งที่จะเอามาเป็นประโยชน์กับชีวิตตัวเองได้
มีฮะ มีฮะ มียายคนหนึ่งที่มาสวดมนต์ที่ร้านกาแฟ แกเป็นมะเร็งอ่ะ แกสวดประมาณปีนึงตอนนี้ไม่เป็นละ
ค่ะ นั้นแสดง
มะเร็งนี่แหละ
ค่ะ
ซึ่งยังไงก็ตาย หมอบอกตายแน่นอนแหละแต่แกไม่ตายอ่ะ
ค่ะ
แกมานั่งสวดมนต์ทุกวัน
หลวงตากำลังจะบอกว่าความเพียรอันสม่ำเสมอจะส่งผลย้อนกลับมาให้ชีวิตเนี่ยประสบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนา
ถามจริงๆ ถ้าเราอยู่กับพุทธมนต์ตลอดเวลาแล้ว จิตเราอยู่กับอะไร
อยู่กับพระอยู่กับบทสวด
แล้วจิตเราควบคุมธาตุหรือเปล่า
ก็ควบคุมค่ะมันไม่วิ่งไปไหน
มันไปทางธาตุไหมล่ะ
ไปค่ะ
เวลาร้องไห้มันทำไมไปหมดล่ะ เวลาโกรธมันทำไปไปหมดล่ะ เวลาเอาผ้าเข้ามาในจิตมันก็ไปที่ธาตุหมดมันก็ไปปรับธาตุ
เวลาโกรธมันไปหมดเพราะจิตมันเป็นเนื้อเดียวกับความรู้สึกที่พุ่งพล่านมุทะลุตรงนั้น
ถ้าเราทำได้นะอายุเรายืนแน่นอนนะ
ค่ะ
เพราะคลื่นไม่ดีเข้าไม่ได้
ก็คือถ้าเราอยู่กับบทสวดใจหนูอยู่กับบทสวดอย่างมี inner เหมือนกับว่าเหมือนเมื่อกี้หลวงตายกตัวอย่างเวลาโกรธเวลาเศร้ามันไปหมดแต่ถ้าเราสวดมนต์แล้วมาหมดนั่นหมายความว่าใจหนูจะต้องอยู่กับพระใจหนูจะต้องเพลิดเพลินกับบทสวด
ใช่ ถูก
แล้วบทพุทธมนต์ก็จะเข้ามาครอบวิมานให้กับตัวหนู
ถูก
หน้าเด็ก แก่ยะแก่ช้าโลกน้อย
ใช่ ถูก
ตายดี
ถูกถ้าจะคิดถ้าจะฝึกจริงๆต่อไปอยู่วิเวกต่อไปจริงๆก็ฤทธิ์ละ
อ๋อ ค่ะ
แต่ไม่ได้ทำต่อกันเอง
จริงๆสำหรับหนูนะคะที่ตามหลวงตามา12ปีเนี่ยเรารู้สึกว่า12ปี
ฮะ 12 ปีแล้ว
ค่ะ จากอายุ
12 ปีหมดมาหลายขวดแล้วยัง ฮะ
ไม่เคยทิ้งไปหลายขวดแล้วค่ะ
ไม่เคย โอ้ไม่เคยใช่ไหม
ไม่เคยนับค่ะ
ไม่เคยนับอ๋อ
เจ้าค่ะ
นึกว่าไม่เคย
อันนี้เรียกว่าโลกไม่ช้ำทำไม่ขาด
ถูก
นะคะก็คือสามารถเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่ได้ฝึกใจคืออย่างของหนูที่ตามหลวงตามา12ปีเนี่ย
ใช่
สิ่งที่มีค่าที่สุดจากคำสอนของหลวงตาคือทำให้พบกับหัวใจดวงใหม่ในชีวิตเดิมๆ
คือเราเสวยบุญไง เสวยในรูปรสกลิ่นเสียงใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
เออ ก็ถูกแล้ว
สวัสดี ค่ะ
แล้วจะไปโกหกใครล่ะ
ไม่โก
จริง ถูกแล้วล่ะ
กินก็บอกว่ากิน
ก็ถูกแล้วไง
สวดก็บอกว่าสวด
ก็ถูกไง
ค่ะ เพราะจริงๆเนี่ยในศาสตร์ของหลวงตาคำสอนของหลวงตาเนี่ยสำหรับนักบวชก็คือดีสำหรับฆราวาสก็คือดี
ใช่
จริงๆสำหรับสิ่งมีชีวิตที่ขึ้นชื่อว่าคนที่มีโอกาสได้ฝึกได้เนี่ยคือดีหมดเลย
ถูกฮะ
ฟังแล้วจะทำหรือเปล่าก็แค่นั้นเอง